แนวนโยบายการขับเคลื่อนภารกิจด้านเทคโนโลยีดิจิทัล กรมการพัฒนาชุมชน มุ่งสู่องค์กรดิจิทัลเต็มรูปแบบ กรมการพัฒนาชุมชนได้นำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการปฏิบัติงาน และยกระดับการให้บริการประชาชน ภายใต้การบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ตามแนวทางมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพันสิบสาม เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้สอดคล้องกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ที่มุ่งเน้นการเปิดเผย เชื่อมโยง และร่วมกันสร้างบริการที่มีคุณค่าให้ประชาชน โดยมีโครงการที่โดดเด่นดังนี้ หนึ่ง การบริหารการจัดเก็บและใช้ประโยชน์ข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน โดยนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูล ทั้งข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช สองค ตลอดจนการบริการข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชนได้ใช้ข้อมูล โดยเฉพาะภาครัฐในการกำหนดนโยบาย และแนวทางปฏิบัติงาน วางแผนพัฒนา อนุมัติโครงการ และติดตามการปฏิบัติงานโครงการในการพัฒนาประเทศ สอง พัฒนาระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดการใช้ข้อมูลอย่างคุ้มค่านำข้อมูลที่มีประโยชน์ไปใช้ในการบริหารงาน การตัดสินใจ การสืบค้นข้อมูล และเผยแพร่ข้อมูล สะดวกง่ายต่อการใช้งาน สาม พัฒนาแพลตฟอร์มบริการดิจิทัล คลิกชุมชน โดยประชาชนทั่วไปสามารถติดตั้งแพลตฟอร์มบริการดิจิทัล คลิกชุมชน ผ่านระบบ Android และ iOS ทั้งนี้ผู้รับบริการสามารถใช้งานแพลตฟอร์มบริการดิจิทัล คลิกชุมชน อยู่ที่บ้านเพื่อเรียนรู้ ดู เที่ยว ทั่วไทย ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผ่านมือถือได้ตลอดเวลา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนได้ทิศทางการดำเนินงานในอนาคต กรมได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะ ห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยพันธกิจที่ สี่ พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะสูง มีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์และเชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดทิศทางการพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มุ่งเน้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการขับเคลื่อนงาน การให้บริการประชาชน รวมถึงสนับสนุนการปฏิบัติงานของกรม ทั้งการพัฒนาระบบการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data เพื่อใช้สนับสนุนการตัดสินใจ ระบบงานด้านธุรการ งานสารบรรณ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อสารให้รองรับการปฏิบัติงานในอนาคตรวมถึงการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ให้สอดคล้องกับแนวโน้มหรือบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้จากการทำสถาปัตยกรรมองค์กรกรมการพัฒนาชุมชน ต่อเนื่องสู่การจัดทำแผนพัฒนาดิจิทัล ระยะ ห้า ปี พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของกรมการพัฒนาชุมชน นำไปสู่ทิศทางการขับเคลื่อนภารกิจด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ที่มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาบุคลากรให้พร้อมรับต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการปฏิบัติงานได้ดีขึ้น มีวิธีคิดหรือ mindset ให้เข้ากับการทำงานเชิง ไอ ที ดิจิทัล ลดช่องว่างระหว่างบุคลากรต่างรุ่น มุ่งสู่การเป็นองค์กรขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีมาตรฐานสากล เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และชุมชนเข้มแข็งให้สอดคล้องกับยุคสมัย รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต